เอ๋นี่คุณรุ้งพาเหมียวกับเจ้านายมาส่งที่ไหนเนี่ย อะไรนะลุงฟังไม่ค่อยถนัดนะ ที่นี่มันไม่ใช่บ้านนะนี่มันดินแดนประหลาด มีสัตว์ประหลาดด้วย ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะฉันแค่อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์นะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะเอาไงดีล่ะเจ้านายที่นี่มันไม่ใช่บ้านของเรานี่มันดินแดนที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณลูกที่ปั่นจักรยานหรือว่าจะเป็น adventure ผจญภัยต่างๆเนี่ยที่นี่มีแม้กระทั่งแบทแมนโรบินก็มาด้วย โอ้โหแบบนี้เนี่ยฮีโร่มาเต็มเลยนะเหมียวเอาไงต่อดีล่ะเจ้านายหรือว่าจะลองแปลงร่างดีล่ะ
แม่หนู ถ้าเกิดว่าไม่แปลงร่างภายใน10 วินาทีเนี่ยตัวเจ้าจะสลายหายต่อยไปกับสายลมนะ
เอาไงดีเอางี้แล้วกันเหมียวแปลงร่างเป็น mermaid แล้วกันเอาเป็นไงเป็นกันลองดูแล้วกันนะ เตรียมตัว นั่นนี่มัน เหมียวอย่ามัวแต่ตะลึงตึงโป๊ะ <laughs> โอ้โหดูนะคะเราแปลงร่างแล้ว มีความฮาเล็กน้อยนะคะในการกระดึบค่ะเจ้านายเหมียวว่ามันดูพิลึกกึกกือเปลี่ยนร่างเถอะเอาเป็นร่างไหนดีละเหมียวเอางี้กลับสู่ร่างเริ่มต้นของเราแล้วก็ค่อยมาทำการเปลี่ยนร่างแล้วกันนะคะนี่ขอเปลี่ยนเป็นแบทแมนแบทแมน ดูหน้าตาสิอาเดนี่มันแบทเกิร์ล <laughs> โอ้โหตอนนี้นะคะเราก็ทำการแปลงร่างเรียบร้อยแล้วมีความแปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิมเจ้านายอะตัวอะไรเอาสไปเดอร์แมน มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมียวชอบทั้งนั้นเลยมีแบทแมนด้วยเอาเป็นสไปเดอร์แมนก่อนแล้วกันนะเจ้านายดูเหมือนว่าแบทแมนจะไม่อยู่นะ ก็เมื่อกี้ไงเหมียวเราแปลงร่างเป็นแบทแมนไปแล้วไงตอนนี้เราก็ได้เวลาผจญภัยแล้วนะ ไปกันเลยดีกว่านะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าข้างบนน่ะจะมีอะไรรอเราอยู่แต่ก่อนไปเนี่ยฉันขอทดลองปืนหน่อยนะขอลองปืนหน่อยนะคะพี่ทำอะไรนะครับ นั่นนี่มันพี่ยิงผมอ้อไม่น่าเชื่อพี่เป็นฆาตกร อย่าทำเพื่อนนะเหมียวเราไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยเราเป็นสไปเดอร์แมนนะเหมียวเราจะต้องทำการยิงสิสไปเดอร์แมนต้องพ้นใหญ่เจ้านายอย่าทำเพื่อนสิ <laughs> เหมียวตอนนี้เพื่อนเธอตายแล้วแหละต้องยิงจรวดฉลอง เจ้านายเป็นอะไรไปน่ะหรือว่าสไปเดอร์แมนใช่ไหมเนี่ย เหมียวเธอเป็นอะไรน่ะการได้เล่นอย่างเงี้ยสนุกจะตายไม่เอานะการรังแกคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี ขอยิงหน่อยนะจ๊ะน้องจ๋า พี่คะ นี่หนูเองจำหนูไม่ได้เหรอ โอ้ my god พี่เปลี่ยนไป โอ้โหตอนนี้นะคะเราก็ทำการ <laughs> ทดลองยิงปืนดูนะต้องขออภัยด้วยนะเพื่อความสนุกสนานค่ะ พี่คะแบบนี้มันไม่โอเค โอ้ยนี่เรายิงกันประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะคะเนี่ยยังไม่ตายเลย <laughs> เอาล่ะตอนนี้นะเราก็ทดสอบปืนได้พอสมควร เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้จะยิงเท่าใดแต่ว่าถ้าไม่โดน <laughs> ก็มีอาจที่จะซีมองเท่งได้มาไปกันดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยพี่ซีจะพาน้องๆขึ้นไปดูสู่จุดสูงสุดนะคะว่ามันมีอะไรรอเราอยู่ด้านบนนั้นค่ะ เจ้านายเหมียวไม่เห็นตัวเหมียวเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะเหมียวตอนนี้เนี่ยร่างสไปเดอร์แมนน่ะกำลังจะหมดฤทธิ์แล้วอะ เปลี่ยนเป็นร่างเหมียวเลยนะ พร้อมหรือยังล่ะเหมียวพร้อมแปลงร่างใน5 4 3 2 1ชวบปั๊บปั๊บปั๊บ กลับมาแล้วดีใจจังเลย ว่าแต่ตอนนี้เจ้านายจะทำอะไรต่อล่ะ ตอนนี้เนี่ยเราจะทำการผจญภัยนะเหมียวเราจะทำการฆาตกรรมคนที่อยู่ข้างหน้านั่นไง อย่านะอย่ารังแกใครสิมันเป็นสิ่งไม่ดีไงบอกหลายครั้งแล้วด้วยนะเนี่ยเหมียวอันนี้มันคือเกมน่ะการเริ่มต้นของการฆาตกรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
พี่ฮะนี่ผมเองอย่ายิงผมพี่ฮะพี่เป็นอะไรไป
เพื่อนจ๋าหลบเร็วเจ้านายกลายเป็นบ้าไปแล้ว
อะไรกันครับพี่พี่อย่าทำผมสิครับถ้าเกิดว่าพี่เริ่มต้นสงครามครั้งนี้ผมจะจัดการพี่เช่นกัน เกือบตกเกือบตก
อุ๊ยตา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 ย
พี่ครับเตรียมตัวรับชะตาให้ดี5 4 3 2นี่เจอนี่เราเป็นกันครับพี่นี่
ไม่น่าเลยโอ้โหพลังชนเมื่อกี้นี้นะคะมีความร้ายกาจอย่างรุนแรงทำให้เรานะคะ <laughs> ต้องมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ ก็เหมียวบอกแล้วว่าอย่าไปรังแกใครไงเจ้านายก็ไม่เคยเชื่อเหมียวเจ้านายเคยเรียนหรือเปล่าน่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วน่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะโอเคเหมียวตอนนี้เนี่ยฉันจะทำตัวให้ดีแล้วกันว่าแต่ทำไงดีล่ะความดีน่ะ
พี่ฮะช่วยผมด้วย
ความดีก็ทำไม่ยากหรอกแค่เจ้านายไม่รังแกใครน่ะก็ถือว่าเป็นความดีแล้วโอเคตามนั้นนะเหมียวซังเลิกบ่นซะเดี๋ยวนี้เลย เจ้านายว่าเหมียวขี้บ่นเหรอ คิดเอาเองแล้วกันนะเหมียวซัง <laughs> อ้าวมาลุยกันต่อนะคะทางชันมากๆเลยตอนนี้นะคะรถของเราเนี่ยก็มีควันดำปาริดปิดปีมากๆเลยนะคะเนี่ยนี่มันใช้น้ำมันอะไรเนี่ยเจ้านายอะไปเอาน้ำมันพืชมาเติมใช่ไหมเนี่ยรถถึงได้มีควันที่ดำขนาดนี้น่ะจะบ้าเหรอเหมียวใครจะเอาน้ำมันพืชมาเติมรถล่ะเธอนี่ก็คิดไปได้นะ รู้สึกว่ารถจะเสียน่ะวิเหมียวแย่แล้วทำไงดีอะรู้สึกว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหาน่ะ เอาไงล่ะทีนี้สละรถเลยละกันเอางั้นเหรอโอเคตามนั้นนะเหมียวซังพร้อมนะเกาะให้ดีฉันจะสละรถแล้วเตรียมตัวให้พร้อม โชคดีนะเนี่ยที่เราเอาสกูตเตอร์มาด้วยนะโอ้โหเหมียวยังดีนะเนี่ยแต่ว่าดูสกูตเตอร์เราสิ <laughs> ล้อเนี่ยมันวิ่งได้แค่ล้อหน้าเท่านั้นเองอะล้อหลังมันลอยแบบนี้แล้วเราจะไปถึงไหมเนี่ยเหมียว พยายามเข้านะเจ้านายความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ แต่ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยไม่น่าจะรอด <laughs> ไปกันต่อนะคะโอ้โหสกูตเตอร์ของเราเนี่ยก็มีความไวที่ใช้ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอเพื่อนค่ะเราจะทำการปล้นรถเจ้านายเหมียวบอกไปแล้วไงว่าอย่ารังแกคนอื่นน่ะขอโทษทีเหมียวฉันลืมตัวน่ะมาเปลี่ยนเป็นจักรยานนะคะโอ้โหทางนี่ไกลมากๆเลยพี่ซีไม่แน่ใจนะคะเนี่ยว่าจุดที่เป็นจุดสูงสุดเนี่ยเราจะไปถึงหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามให้ถึงที่สุด อุ้ยเดี๋ยวก่อนเหมียว <laughs> ฉันควบคุม เกือบตายโอ้โห เกือบตายเมื่อกี้นี้ ควบคุมลำบากมากๆเลยนะคะจักรยานเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่สูงนั่นเองไหนเราต้องยิงจรวดโอ้โห ยิงพลุนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือช่วยฉันด้วยฉันกินกล้วยอยู่บนหลังคา เจ้านายเพื่อนเรามาช่วยแล้วไหนเหมียวเพื่อนเรานั่นมันรถคันข้างหน้าน่ะ
พี่ฮะผมไม่มีทางที่จะรับพี่หรอกถ้าเกิดว่ารับพี่เนี่ยพี่จะทำการปล้นรถผมใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ไม่ปล้นแล้วค่ะพี่เป็นคนดีแล้ว <laughs> จอดก่อนจอดก่อน
แล้วที่พี่ทำอยู่นี่มันคืออะไรครับยิงจรวดใส่ผมแบบนี้
อ๋อมันคือการยิงจรวดทักทายนะเพื่อนจ๋า
ไม่มีทางเชื่อหรอกเหมียวสั่ง
<laughs> อุ้ยตอนนี้วิ่งก่อนวิ่งก่อนอุ้ยมาสกูตเตอร์ช่วยฉันด้วยใกล้จะถึงแล้วเครื่องช้าเหลือเกินดูสิคะนี่มันแทบจะไม่ขยับโหดูควันเจ้านายกลั้นหายใจแล้วควันแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายนะอุ้ยเหมียวควันหายไปแล้วล่ะตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วแหละเฮ้อจริงด้วยสู้ๆนะเจ้านายสาธุอย่าให้พลังงานของรถเราหมดก่อนอุ้ยน่าจะถึงก่อนนะคะดูข้างหน้านั่นสิเหมียวเขาจุดพลุฉลองแล้วว่ะ ดีจังเลยรีบไปแล้วเข้าถนนสายรุ้งนี่ยาวเหลือเกินโอ้โหแล้วนะคะเราก็ถึงแล้วเหมียวซัง มีแต่ความว่างเปล่า
พี่ฮะลงมาทางนี้เลยนี่ผมจุดพลุให้แล้ว
ลงไปเลยเหรอเพื่อนจ๋า สูงจัง ถึงแล้วสินะโอ้โหข้างบนนี้นะคะมีไอเทมให้เราเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบมากมายเลยทีเดียวเชียวโอ้โหเพชรนี้เนี่ยถูกใจไหมล่ะเหมียวซังสวยมากเลยคุ้มค่ากับการรอคอยที่สุดเลย โอเคค่ะน้องๆคนไหนนะคะอยากเล่นแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีได้ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะและเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลยน้องๆจะได้รับการแจ้งเตือนในการลงคลิปของพี่ซีทุกครั้งเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยทำให้น้องๆได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยนะโอเควันนี้พี่ซีและเหมียวซังเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บๆดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซี ก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลย กดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้